ยำขนมจีนฉลองปีใหม่วันนี้กินยำขนมตำ ตำป่าฉลองหิมะตก ดูเพื่อนๆมันน่ากินไหมเนี่ย ใครว่าไม่น่ากินแต่เยตาน่ากินคนเดียวเด้อ ไปไปเพื่อนๆ ไปหาดูผักกันนะคะ <laughs> ไม่มีผักกินไม่ได้กินขนมจีนตำขนมจีนไม่ได้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหาดูผักกัน ไปเคลียร์หิมะเก็บผักนะคะ <laughs> ไปเคลียร์หิมะเก็บผักมาดูกันนะคะ นี่ <laughs> ลุยสวน ลุยสวนเก็บผักกันนะคะ แทนแทนแทนโอ้ยลืมใส่ถุงมือมาใต้ละบานนี่ เคลียร์หิมะเก็บผัก ชุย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  โอ้ยยอมยอม ยอมเย็นนะคะ นี่ผักยังสดสดอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ เคลียร์หิมะเก็บผัก เคลียร์หิมะเก็บผักชุยชุยชุยโอ้ย ไม่ยายไม่เอาฟืนนะนี่ มาเอาฟืนก็เลยมาเอาหิมะไอ้มาเอาผัก ไม่ได้ไถ่ถุงมือได้นิดหน่อยก็ยังดีนะเพื่อนๆมันไม่มีผักมันกินแบบกินแบบเลี่ยนๆน่ะ นี่นะคะโอ้ยโอ้ยเย็นโอ้ยเย็น โอ้ยเย็น ผักสลัดเป็นไงมั่ง ผักสลัดช่วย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 เอ้นี่ยังดีอยู่ นี่นะคะ เห็นเปล่า ยายก็โม มัวแต่มองผัก มัวแต่มองผักไม่ได้มองกล้อง เอ้ย นี่นะคะ โอ้ยได้นิดหน่อยก็ยังดี ไปต่อไปต่อไปตรงนู้น นี่นะคะ เอ้ยหิมะก็ยังตกมา จะเดินเหยียบสตรอเบอรี่ไหมอะเนี่ย ไปทางนี้ ดูตรงนี้ดูตรงนี้น่ารักจัง น่ารักจังนี่ น่ารักจัง ดู โอ้ย เอากระลำเอากระลำดาว กระลำดาวหน่อยนึง เอาได้นิดกิน แกเลี่ยนอ่ะเพื่อนๆ มันไม่มีผักมันเลี่ยน ไปนี่ เอาแค่นี้พอ มาเอาฟืนมาเอาฟืนไปไหนจะไปตำ วันนี้จะตำป่ากินนะคะสัญญากับ เอฟ ซี แล้วตำป่ากินโอ้ยจะมานั่งกินในดงหิมะตรงนี้แหละ <laughs> เอาอะไรเนาะเอาเสื่อมาปู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเสื่อมาปูนั่งกินตรงนี้แหละ <laughs> ดีไหมเพื่อนๆ ดีไหมเออไปไปตำก่อนไปตำก่อนนี่นะคะเก็บผักมาได้แล้ว มาจะมาตำกัน ตำป่านะคะนี่เอ่อผักดอง หน่อไม้ฝรั่งดองแตงกวาดองแครอทดองนี่มีถั่วงอกนะคะ มามามาตำกัน มาใส่พริกลงไปตำ เสร็จแล้วปรุงรส น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆน้ำมะขามเปียก ผงนัว น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาร้า โอ้ย ขวดที่สองหมดแล้วนะคะ มะนาว โอ้ยน้ำลายไหล อืม อืม เสร็จแล้วก็ใส่ ลงไปผักดอง ใส่ไปให้หมดเลย ถั่วงอก อืม มีอะไรก็ใส่เข้าไปพรวดพราดพรืดยายตามไม่มีสูตรหรอกเพื่อนๆเลย หอยเออใส่ให้หมดเลย คลุก ขนมจีนใส่หมดไหมขนมจีนกินหมดไหมอ่ะเพื่อนๆต้องใส่หมดหรอกเนาะเพราะว่าผักมันเยอะแล้ว เอาไว้นิดนึงก่อน ที่เหลือไม่เป็นไรเอาไว้ยำกิน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำป่านะคะไม่มีเส้น ไม่มีมะละกอ อุ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวมากินกันเดี๋ยวจะพาไปกินในดงหิมะ <laughs> ฉลองฉลองฉลอง เสร็จแล้วเพื่อนๆโอ้ย นี่นะคะ ตำ ตำป่าตำป่า อือหือ เฮ้ย วันก่อนกิน ยำขนมจีนฉลองปีใหม่วันนี้กินยำขนมตำ ตำป่าฉลองหิมะตก ดูเพื่อนๆมันน่ากินไหมเนี่ย ใครว่าไม่น่ากินแต่เยตาน่ากินคนเดียวเด้อ ไปไปกินกันเพื่อนๆเนาะ ไปกินตรงไหนเนาะกินข้างนอกฉลองหิมะตกเนาะไป สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> กิน ตำป่าตำป่าในดงหิมะนะคะเพื่อนๆ <laughs> มาตอนแรกว่าจะพาไปนั่งกินในสวนมันไม่มีที่นั่งอะเนาะก็เอาตรงนี้แหละตรงนี้ก็มองเห็น ภาพบรรยากาศไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่าได้เพื่อนๆอืม อร่อยมากเลย อืม ผัก อร่อยอร่อย โอ้ยร่วง เก็บกินเสียดายของ อืมอร่อยอ่ะเพื่อนๆ มาเด้อ ข้างบนยังไม่หนาวขาหนาวแล้ว <laughs> มันเผ็ดก็เก็บหิมะกิน <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันฟินเหลือเกิน <laughs> อืม ไม่มีผักกิน กินหิมะแทน มีคนถามว่า ไม่หนาวเหรอหิมะจริงๆนะหิมะตกหรือไม่ตกมันอากาศมันอยู่ที่มันอยู่ที่ อุณหภูมิเพื่อนๆหิมะตกบางทีมันก็ไม่หนาวนะ อย่างสมมติว่าตอนนี้ยายนั่งอยู่เนี่ยศูนย์องศา อืม อร่อย อืม เดี๋ยวยายกินให้ดูแป๊บหนึ่งไม่กินหมดหรอก เดี๋ยวยายจะไลฟ์สด อืม ไม่รู้ว่าชัดเปล่านะ อันนี้มันไม่ตกใช่ไหมมันไม่ตกมานั่งกินได้ถ้ามันตกเนี่ยมันมัน ไอ้นั่นกล้องยาย อืม ตอนนี้ข้างบนไม่นะไม่หนาวนะ หนาวขา <laughs> เอาขาขึ้นก่อน ใส่รองเท้าธรรมดามาไม่ได้ใส่รองเท้ากันหิมะ อืม อืม อร่อย ขาวไปหมด อืม ถ่ายรูปหน่อยดิ แซ่บๆจ้ะ อืมไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแยมไอศครีมมา <laughs> มาราด เอาแยมมาราด หิมะ มาทำเป็นไอศครีมเนาะน่าอร่อยจะลองไหม ยายไม่มีน้ำแดงเอาแยมสตรอเบอรี่เออเนาะ เออเออเออใช่ใช่ใช่ เอามาใส่จานแล้วก็แยมสตรอเบอรี่มาราดเออเดี๋ยวมาลองชิมกันเพื่อนๆเออเออเข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยวพากินเดี๋ยวพากินเนาะไปคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอ ไลฟ์สดแป๊บนึง ยังไม่อิ่มนะ เก็บไว้โชว์กินไลฟ์สด ไป มา คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ คนที่ติดตามแล้วคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ